สองเทคนิคทาครีมรอบดวงตาให้รอยตีนกาดีขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาริ้วรอยรอบดวงตา รอยตีนกาห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้จะมี สอง เทคนิคที่ใช้ควบคู่กับการทาครีมรอบดวงตามาฝากกันเลยค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ อย่าทาครีมบำรุงรอบดวงตาใกล้เวลานอนมากเกินไปนะคะ ควรเผื่อเวลาสักชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่าครีมหรือเซรั่มที่ทามันเข้าไปออกฤทธิ์ที่รอบดวงตาของคุณ ไม่ใช่ไปออกฤทธิ์ที่หมอนหรือชุดเครื่องนอนของคุณนะคะ เทคนิคที่สองค่ะ ให้คุณลองยิ้มนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าขอบเขตของริ้วรอยอย่างชัดเจนค่ะ ผลิตภัณฑ์รอบดวงตาแต่ไม่จำเป็นต้องทารอบดวงตาอย่างเดียวนะคะ ริ้วรอยไปถึงตรงไหนแล้วก็ให้ทาไปถึงตรงนั้นเลยค่ะ และวันนี้สำหรับใครที่มีปัญหาร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ริ้วรอยหางตา รอยตีนกา ใส่มีข้อเสนอดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ